มั่ว เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน HonkaiStarRail นะครับแล้วก็ด้วยตัวละครนะครับที่ผมเพิ่งปั้นมาถึงจะปั้นมาแค่เลเวลก็เถอะนะครับแล้วก็ light cone ส่วน relic เนี่ยนะก็ยังไม่ได้ทำเลยนะฮะ แต่ว่า เนื่องด้วยนะครับค่อนข้างจะเพียงพอแล้วนะฮะสำหรับสิ่งที่เราจะเล่นกันในวันนี้ คือถ้าสมมุติว่าทำมาเก่งกว่านี้นะครับก็จะเล่นสบายกว่านี้แล้วก็ easy easy มากๆนะครับคือแบบ auto สบายๆเลย เพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่นกันใน SimulatedUniverse โลก 7 นะฮะอีกครั้งหนึ่งเพิ่งเล่นไปเมื่อไม่นานแถมช่วงนี้มีรางวัล2เท่าด้วยนะครับอย่าลืมมาเล่นละถึงแม้ว่าของ world นี้อาจจะเป็นของที่ส่วนตัวผมว่าเป็นของที่แบบเฉพาะทางไปหรือเปล่าเพราะว่าเป็นต้านทานสถานะกับอัตรา critical การโจมตีปกติแล้วก็ skill ต่อสู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเอาเป็นว่าอยากทำอันไหนก็เอาเลยฮะ <laughs> นี่แหละครับวันนี้เราก็มาเล่นกันใน SimulatedUniverse โลก 7 ซึ่งสำหรับโลก 7 นะครับบอสที่มีจุดอ่อนไฟ น้ำแข็งและควอนตัมนะครับดังนั้น path ที่เราเลือกใช้ได้ดีที่สุด path หนึ่งเลยก็คือ path ความทรงจำนะครับวันนี้มาเล่นความทรงจำกัน ดังนั้นเรื่องของตัวละครนะฮะก็คงจะเป็นใครไม่ได้เลย นอกจากตัวละครสายน้ำแข็งอย่างน้องมีนานครับที่มีความสามารถในการใส่โล่แล้วก็ save ทั้งทีมได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะหรือว่า MC ที่ใส่โล่แล้วก็มีโยยุคอย save ให้ทั้งทีมได้อีกเช่นกันนะครับเหมือนกันเลย ส่วน2ตัวละครเนี่ยเป็นสล็อตที่เป็นแบบใครก็ได้นะครับซึ่งวันนี้ก็จะหยิบเป็นตัวของตัวละครที่เพิ่งปั้นมาอย่าง Herta แล้วก็เปล่านะฮะต้องอธิบายก่อนนะครับว่าทำไมถึงหยิบเปล่ามาเปล่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถปลด buff ของศัตรูได้ ซึ่งสำหรับ world นี้เอาง่ายก็คือมันจะมีพวกมอนเซนโจนะครับแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันแบบมี buff ดูดเลือดอย่างบอสตัวนี้เองก็มี buff เด้งเลือดนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าสามารถปลด debuff พวกนั้นทิ้งได้ นั่นคือประโยชน์สูงสุดนะครับสำหรับเปล่าและส่วนที่ 2 คือเปล่า ultimate ในการลด defense ดังนั้นถ้าศัตรูโดนลด defense หมายความว่าโดนตีแรงขึ้นนั่นเองก็ยอดเยี่ยมเลยฮะนอกจากนั้นก็ยังมีลดต้านทานน้ำแข็งลงอีก 2%นะครับก็โอเคเลยนะนี่แหละแล้วคนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆก็คือตัวละครอย่าง Herta ทำไมถึงเป็น Herta ครับเพราะว่า Herta มีความสามารถในการทำไมต้องเป็น Herta ผมยังไม่รู้เลยเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวใครเขียนสคริปต์ให้ผมหยิบ Herta มาเนี่ย อ๋อผมเองนะฮะ <laughs> ตัวของ Herta นะครับมีการโจมตีที่จากพรสวรรค์ของเขานะครับที่ มีมครูครับ ก็คือถ้าโจมตีของฝ่ายการโจมตีของฝ่ายตัวเองทำให้เป้าหมาย HP ลดลงไปต่ำกว่าหรือเท่ากับ 50% นะครับก็จะทำให้ Herta ออกไปการโจมตีต่อเนื่องซึ่งโจมตีหนึ่งครั้งหมุนออกไปหมุนค้อนตามจำนวนศัตรูที่โดนโจมตีแล้วก็ปุบปักปุบปักนะครับซึ่งนั่นมันทำให้ มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆนะสำหรับสายความทรงจำก็จะเข้าไปชี้ให้ดูเลยว่าสายความทรงจำนะครับมันมีอยู่อันหนึ่งที่เก่งอยู่พอสมควรก็คือตรงนี้นะครับหลังถูกเป้าหมายถูกโจมตีจะนับ ครั้งแล้วก็ถ้าครบ 5 หรือ 6 ครั้งนะครับตามเลเวลที่อัพจะทำให้มีโอกาสติดศัตรูมีโอกาสติดแช่แข็ง ซึ่งตรงเนี้ยครับมันไม่ได้นับเป็นฮิตนะอย่างเช่น สมมติผมใช้ ตัวละครอย่างน้องมีนาอ่ะน้องมีนาพอนึกภาพออกใช่ไหมที่ ultimate เขายิงธนูออกไป แล้วก็เป็นกระต่ายกระต่ายก็ตกส่งใส่หัวศัตรูศัตรูก็โดน damage 4ครั้งตึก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 แต่นั่นนับเป็น1 action ครับ ดังนั้นที่ผมกำลังจะพูดก็คือสำหรับ Herta นะครับ ถ้าสมมุติว่า Herta ได้ chain turn อย่างเช่นโจมตีศัตรูแล้วเลือดศัตรูต่ำกว่า 50% 1ตัว แล้วก็ออกไปหมุนค้อนหนึ่งทีปึ้ง แล้วก็มันก็จะนับเป็นแบบ 1 2 อะไรแบบนั้นนะครับ คือมันนับเป็นเพิ่มอีกหนึ่ง action ผมก็อธิบายไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเข้าใจกัน แล้วก็ตัวละครอย่างน้องมีนาเองก็เป็นตัวหนึ่งตัวละครที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ด้วยการที่ยิงธนูสวนอาศัตรูโจมตีตัวละครฝั่งเราที่มีโล่ น้องมีนายิงธนูสวนไปฟิวหนึ่งครั้งนะครับ ก็นับเพิ่มอีก1 stack 1 stack เรื่อยๆ แล้วมันจะทำให้ศัตรูโดนแช่แข็งได้ไวมากๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกนะครับหมายถึงลิ้นผมเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้วันนี้พูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ทีนี้ฮะมาพูดถึงตอนที่เราจะหยิบกันฮะ ก็คือเราจะหยิบเป็นตัวของความทรงจำผมลืมพูดไป ตัวละครนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็มีพวกหมอนาตาชาแอสตาแล้วก็ ซิลเวอร์วูฟนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติผมใส่ซิลเวอร์วูฟมาแทน MC เนี่ยกลายเป็นว่าทีมนี้มีควอนตัมกับน้ำแข็ง ถ้าศัตรูมีจุดอ่อนควอนตัมปุ๊บแปะจุดอ่อนน้ำแข็ง ถ้าศัตรูมีจุดอ่อนน้ำแข็งอยู่แล้วก็น้ำแข็งซัดไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าศัตรูไม่มีทั้งสองจุดอ่อนก็อย่างน้อยสุ่มได้ธาตุน้ำแข็งบ้างก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็จะเลือกเป็นความทรงจำชิ้นแรกโป๊ะเข้ามาอู้เจอ stage นี้ฮะนั้นไหนๆเป็น Herta ทั้งทีนะครับ ก็เอา Herta ไปเอาทอนคอนไปขุด ลิ้นเป็นไรนะวันนี้ เอาค้อนไปทุบเล่นหน่อยแล้วกันฮะ ซึ่งผมก็จะเปิด auto ไปเลยนะครับ เปิดมาด้วยเปล่าที่ลด defense ก่อนหนึ่งครั้ง MC ออก action ด้วย ultimate แจกโล่ให้ทุกคนปุ๊บ เนี่ยฮะ น้องก็ออกไปคูริงหนึ่งที แล้วก็เรียกว่าน้องได้ไหม <laughs> น้องแหละนะครับ เออไม่ว่าใครเราก็เรียกน้องนั้นนั่นแหละ ก็ออกไปทุบเนี่ย ก็จะนับเพิ่มแบบว่า
上がりますか？
กระโดดทุบเมื่อกี้หนึ่งครั้งออกไปหมุนหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็แต่ตัวละครก็ออกทีละหนึ่ง action หนึ่ง action ก็นับเป็นหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งแล้วเราจะสามารถแช่แข็งผ่านพรของความทรงจำได้ค่อนข้างไวนะครับ ตัวของเปล่าก็คอยลด ultimate ได้เรื่อยๆ ผมใส่เป็นลิงโลเพิ่มอัตราฟื้นฟูพลังงานนะครับ ดังนั้นตัวของเปล่าเนี่ยจะค่อนข้างรีพลังงานได้ไวใช่ไหมผมใส่อันนั้นใช่ไหมน่าจะใช่นะครับ แล้วก็ไดอามอนโด โปะ บวกกับความที่น้องโจมตีเป็นน้ำแข็งนะครับ มันจะมีตัวของพร2ดาวที่มัน เก๋มากๆนะครับ ก็คือตัวของถ้าโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งศัตรูข้างๆ ที่โดนโจมตีตัวหลักนะครับ จะโดน damage น้ำแข็งกระจายไว้ด้วย แต่มันไม่จบแค่นั้นครับ มันจะมีพรอีกอันหนึ่งที่เมื่อศัตรูโดน damage มีโอกาส 2%นะครับในการติดแช่แข็ง ซึ่งพอ damage ตรงนี้มันกระจายเท่ากับว่าทุกตัวนะครับ3ตัวรอบๆ มีโอกาส 2%นะครับในการติดแช่แข็งก็เลยเป็นแบบว่าผมว่ามันเก่งอยู่นะสำหรับสายแช่แข็งนะฮะความทรงจำอันนี้ไม่เอาความทรงจำครับลดต้านทานแช่แข็ง อันนี้ดีมากแล้วก็ความทรงจำครับนี่ไงที่ผมพูดไปกระจาย damage ขาดอีกอันนึงมีโอกาส 2%แช่แข็งอันนั้นจะทำให้เราสามารถแช่แข็งศัตรูรอบๆได้ง่ายมากๆนะครับ แบบว่าถ้าสมมติดวงดีก็คือแช่แบบ แช่รัวๆฮะแช่แบบแช่แดดแช่แดดแช่แดดเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เล่นเป็น นี่ไงมี Path Resonance แล้วนี่พูดตรงนี้ก่อน เรามี Path Resonance แล้วนะครับดังนั้นเราจะ ไม่ใช่สิ <laughs> ไม่ใช่ Path Resonance ไม่เกี่ยวอะไรกับ Path Resonance เลย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเปิดก็ Path Resonance ใช่ปะมันต้องพูดถึงเรื่องนี้ก่อนแต่ว่าน้องไปไอ้น้อง Herta ไม่ออกไปหมุนเพราะว่า อะไรอ่ะเพราะว่ามันถูกนับเป็นการโจมตีจาก Path Resonance หรอมันไม่ดีเลย ไม่ที่ผมจะพูดเมื่อกี้ก็คือเราจะลงห้องอีเวนต์กันนะครับเพราะว่าถ้าได้3ดาว Dissociation โจมตีศัตรูที่ติดแช่แข็งอันนั้นคือจบเลยครับยังไงก็ชนะก็ไปกันเลยแล้วก็มาคาดหวังกันว่าจะเจอแบบว่ารูปปั้นหรือว่าเชื้อไฟผู้ทำลายตนมีโอกาสได้3ดาวเหมือนกันใช่ไหมใช่นี่ไง ขอความทรงจำครับเมื่อโจมตีศัตรูที่ติดแช่แข็งนี่แหละอันนี้คือ damage หลักที่สุดแล้วของเรานะฮะเป็นแบบที่สุดแล้วก็เดี๋ยวเราจะหยิบฟื้นพลังงานมาด้วยอันนี้โอเคครับจากนั้นลงอีเวนต์มาฮะแล้วก็เมื่อกี้เราได้วัตถุหายักษ์ด้านลบมาใช่ไหมฮะอ้าวรูปปั้นต่อด้วยโอ้ชี่3ดาวเลยครับโจมตี6ครั้งแช่แข็ง ไม่มีไม่เป็นไรเอาเบิร์น action กันหรือว่า Fighting Spirit ก็ได้นะครับซึ่งผมเอาทำลายจุดอ่อนเพิ่ม action ดีกว่า
どう始末するかは私の気分次第。
ซึ่งโดยส่วนตัวนะครับผมว่าตรงนี้เราอาจจะ ไม่รอดนะครับหมายถึงว่าถ้าเล่นด้วย auto นะ ตัวนี้เองก็ตึงอยู่พอตัวแล้วก็เลยเปิดไปด้วย2 ultimate โป๊ Dissociation แล้วครับแล้วก็ลด defense ไปด้วยอันนี้เพื่อความชัวร์ โอเคแล้วก็ให้ MC ออก ultimate ซ้ำไปอีกเพื่อแจกไว้ให้ทุกคนก่อนเป็น base อ่ะอันนี้ก็คือมั่นใจแล้วว่า safe นะฮะ นี่ขอเล่นด้วยตัวเองก่อนนะครับตรงนี้คือถ้าทำทีมมาแข่งก็เนี่ยแบบว่าrelic 5ดาวบวกสัก12อะไรพวกนี้ครับมันค่อนข้างจะการันตีว่าเราไม่ตายกับมอนข้างทางแน่ๆแล้วพอหลุดจากการแช่แข็งปุ๊บลองนับดูนะครับ1 2 3ยังไงก็แช่ไม่ทันนะครับดังนั้นผมใช้เอาหมายถึงเบรกไม่ทันดังนั้นใช้ ultimate น้องมินาเพื่อลุ้นโอกาสในการแช่แข็งเสร็จปุ๊บตีปกติ1ครั้งแล้วก็ตีปกติ1ครั้งนี่ฮะแล้วก็เนี่ยเรามี Path Resonance อีกแล้วจากนั้นก็ให้ Herta ตีไม่ทันแล้วเราก็กด Path Resonance อีกครั้งหนึ่งเพื่อแช่แข็งเสร็จปุ๊บใช้ Herta ทุบ ปึ๊ก โอเค นี่ฮะแล้วก็ให้เปล่าเบรกอีกครั้งหนึ่ง แล้วเสร็จปุ๊บก็แปะ Dissociation อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลด Defense ด้วยเพื่อจะได้โดน Dissociation แรงขึ้นปุ๊บตายหรือยัง เอื้อ <laughs> monster ได้ action ไปทั้งหมด0 action นะครับนี่คือความเก่งของสายนี้ในการแช่แข็งและทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือด ไม่มี คืออีกอันหนึ่งอะครับมันถือไว้ก็ได้นะแต่ว่าเปลี่ยนอันก็ได้เหมือนกันโอ้เมื่อแพ้ศัตรูที่ไม่ใช่บอสจะชุบแล้วก็สุ่มพรฟรี1ครั้งโอเคเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย แล้วเดี๋ยวเราหยิบพร1ดาวเพิ่ม attack เพิ่มเลือด ได้โล่เมื่อถูกโจมตีนะครับเสียเลือดจะได้โล่ก็ใช้ได้ โอ้ยอุปกรณ์ผิดพลาดฮะอันนี้เก่งจัดไม่ค่อยดีแต่ว่าอันนี้ได้ชั้นสูงนะครับ เวลากดใช้ skill จะได้เร่ง action ตัวละครแบบสุ่ม 35% สู้ไปเลยแล้วกัน Path Resonance ครับเพื่อแช่แข็งไว้ก่อน เสร็จปุ๊บก็ให้เปล่าตีตัวนี้
立ち上がりますか。ついてないね。
แล้วก็ใส่โล่ให้ ปุ๊บโอเคเบรก โอ้ ทุบ4ครั้งติดฮะ แรงมาก โอ้โดดจิ้มไปฮะ ปึ้ง คือเวลาเราทำ Dissociation นะครับ มันได้รีพลังงานขึ้นด้วยนะ มันคือแบบว่าโคตรของโคตรสุดเลย จริงๆผมกด Path Resonance ไปเลยก็ได้นะ แต่ใช้ ultimate น้องมินาดีกว่า นี่ฮะ แช่แข็งไปแล้วก็จิ้ม แล้วก็จิ้ม Dissociation 2 ตัว ตาย เพราะว่ามี damage กระจายด้วยนะครับ Dissociation ก็ถูกกระจาย damage นี้ด้วย เรียกว่าโคตรแรง <laughs> มันเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ดังนั้นยิ่งตัวที่โดน damage จาก Dissociation เลือดเยอะเท่าไหร่มันคือยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ คือที่สุดของความเก่ง แล้วก็นี่ฮะลด defense ไป แล้วก็ ultimate น้อง Herta ซ้ำ พลังงานก็จะเด้งขึ้นมาอีก 15% นะครับ เพราะว่าโจมตีศัตรูที่ติดแช่แข็งมันแบบว่าเก่งจะจัดเลยฮะปึ๊บ Dissociation ซ้ำ ปึ้ง เรียบร้อย ล่าสังหารกำจัดศัตรูลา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 ไม่มีประโยชน์เลยฮะ ไปฮะ เดี๋ยวลงห้องอีเวนต์เหมือนเดิมนะตีปกติ ตีปกติ ตีปกติ แล้วก็ ultimate ผมไม่อยากใช้ skill นะ เพราะมันจะเป็นการเร่ง action ให้ศัตรู มันไม่ดีเลย แล้วก็ตีไปฮะ ตีไปฮะ โอเค ขอไป แล้วก็กด skill ทุบแบบหมู่ เด้งพลังงานแบบกระจุยกระจาย จาก Path จาก Resonance Formation นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเหมือนพูดค้างไว้ใช่ไหมวันนี้ผมหลอนจัดเลย <laughs> พูดไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ตีปกติเรื่อยๆก็ได้ อยากเก็บพวก ultimate เอาไว้อะ <laughs> ยังไม่ตายหรอ โอเค ลบล้าง ทำลายจุดอ่อนแรงขึ้นปลด debuff เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะ ได้โล่ปลด debuff ครับ เก่งอยู่ เก่งอยู่ รหัสขั้นสูงได้รับการอัปเกรดแล้วฮะ เรียกว่าของโคตรโหดนิดดิดอมาไม่กลัว พื้นพลังงานครับ จะได้กด ultimate ได้บ่อยๆ แล้วก็คุณก็เป็นศัตรูกับเขาไปซะแล้ว นี่แหละเหตุผลที่ผมฟาร์มพลังงานทิ้งเอาไว้นะเมื่อกี้ แล้วก็ใช้ ultimate Herta แล้วก็เพื่อความมั่นใจว่าไม่โดนน็อกซ้ำไปอีกรอบครับ แจกโล่ให้ทุกคน โอเค ผมควรเก็บตัวซ้ายหรือตัวขวาก่อน ตัวขวาแล้วกัน แล้วก็ให้น้องมีนาแช่แข็งไปก่อนดีกว่า เพื่อความชัวร์นะ เสร็จปุ๊บลด defense ด้วยปรึ้ม แล้วก็ใส่โล่ให้เปล่าเพราะว่าเลือดน้อยมากตอนนี้ จากนั้นโยยุด้วยครับ ตีไปหนึ่งที โอเค Path Resonance จะขึ้นแล้วครับ ซึ่งถ้างั้นเราก็ตีแช่แข็งไปก่อนก็ได้มั้ง ปึ๊บดูจากทรงแล้ว อันนี้ไม่ทัน มันก็ผ่าน Resonance เพื่อแช่แข็งเสร็จปุ๊บตีซ้ำ โอเค แล้วก็เหลืออีก2 turn ผมสามารถเบรกได้ แล้วก็ตี Dissociation เสร็จปุ๊บทุบทั้งคู่เพื่อฟาร์มพลังงานให้ Path Resonance นะครับ <laughs> ก็จะเห็นวิธีเล่นใช่ไหมครับ กับการแช่แข็งแบบเนี้ย มันมีวิธีเล่นที่ค่อนข้างตายตัวว่าทำให้ศัตรูไม่ได้ขยับแช่แข็งไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้ Dissociation เพื่อทำ damage โดยการแช่แข็งก็จะมีจาก 2 หลักหลักๆ ก็คืออะไรครับตัวน้องมีนากับ Path Resonance ซึ่งถ้าสมมติคุณผู้ชมมีตัวละครแช่แข็งตัวละครอื่นๆอย่างเหยียนชิงหรือว่าเจ็ด Path เองก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะเพิ่มความเร็วเมื่อตัวละครไม่ถูกโจมตี อันเนี้ยใช้ตอนการเปิดไฟได้ดีมากเลยนะเพราะมันเพิ่มความเร็วตั้ง 30%โอเค อันนี้เดี๋ยวเปิดด้วย Herta เหมือนเดิม แต่ผมไม่อยากถูกโจมตีก่อนเลยงั้นกด Path Resonance ใช่ไหมฮะ โอ้แต่เปล่าได้ turn ก่อนฮะงั้นก็ซัดไปก่อนหนึ่งป๊อกก็ลด defense ด้วย จริงๆ ถ้าตรงนี้เรามี Silver Wolf ครับ เราจะแบบว่าเก่งมากๆ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะ คิดว่าน่าจะเล่นได้เหมือนกัน เดี๋ยวตรงนี้ต้องใช้ ultimate รัวๆนะครับ เพื่อทำให้ได้ฟาร์มตัวของ Path Resonance ขึ้นมา จากการ Dissociation ศัตรูที่ถูกนับเป็นการแช่แข็งซ้ำนะฮะเนี่ยพลังงานก็จะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆ แบบเร็วมาก เก่งไม่นะมันหลุดมาแล้ว 33%โคตรแรงใช้โล่ไปก่อน Path Resonance ครับ แช่แข็ง1ครั้ง แช่แข็ง2ครั้ง 3 4ใส่โล่ไปก่อน <laughs> ขอโล่หนาๆแช่ ติด โป๊ะ ซ้ำอีกรอบ แต่ก็หลุดแล้วปะ
支援開始いたします。
เอ้า ไม่หลุดด้วย แช่แข็งนานเฉยรอบนี้
上がりますか。
ลด defense ไปด้วยฮะ แล้วก็ Path Resonance จะขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วฮะ จากนั้นเราก็ชิวๆแล้วปะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ Path Resonance ในรอบหนึ่งนี่ กิ๊ก ก็ต่อย ต่อย แล้วก็ต่อย 66%ฮะ แรงแรง ตีปกติ ต้องตีปกติแล้วก็ไปโล่ ultimate ขึ้น แช่ติด ถ้าแช่ติดก็เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ <laughs> Dissociation สวย โจมตีครบ 6 ครั้งจะแช่แข็งเป้าหมาย นี่ไง มาแล้ว clean นะครับ เนี่ยสองอันนี้คือแบบมันตอบโจทย์แล้วก็จบเลยครับในตัวเองของความทรงจำว่าโจมตีครบ 6 ครั้งปุ๊บแช่แข็งแช่แข็งเสร็จปุ๊บ dissociation แล้วเราจะมีแหล่งในการแช่แข็งเพิ่มขึ้นนอกจากน้องมีนากับ Path Resonance เราสามารถรับนับ 1-6 ได้ด้วยนะฮะ ก็เรียกว่าสบายๆ แล้วก็พร3ดาวอีกอันนึงคือเมื่อทำลายจุดอ่อนนะครับ จะแช่แข็งเป้าหมาย ไม่ใช่สิ จะทำ dissociation เป้าหมาย แต่ว่าไม่นับเป็นการแช่แข็งนะครับ ดังนั้นก็ผมไม่จำเป็นเท่าไหร่ คือมันต้องนับแยกกันนะฮะ ผมเองก็ได้บ้าไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก คือแต่มันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นหรอกครับ โอเค ความทรงจำฮะ ครบ 10 อันเนื่องจากนะครับ ถ้าสังเกตกันก่อนหน้านี้ ผมมีตัวของลดต้านทานเป้าหมายลงอยู่แล้ว ต้านทานแช่แข็งของเป้าหมายลง 6%ซึ่งตามจำนวนพรผมมีอยู่ 12 อัน แต่ว่ามัน max สุด 6 6 6 36 นะครับ บวกกับตรงนี้อีก 10% นะครับ เป็น 46%ดังนั้นลดต้านทานน้ำแข็งของเราค่อนข้างพออยู่แล้วนะครับ ยิ่งในสำหรับ World 7 ที่บอสแพ้น้ำแข็งแล้วมีต้านทานแช่อยู่ที่แค่ 50%ครับ มันเลยแบบสบายมาก เราไม่จำเป็นต้องหยิบตัวของลดต้านทานแช่แข็งนะครับเลยหยิบอันนี้ละกันมา เพิ่มพื้นที่อีเวนต์นะฮะโอเคโอเค จากนั้นครับไปลุยกันต่อนักล่าเงินรางวัล ซึ่งเราก็จะเลือกเป็นทิ้งวัตถุหายาก1อันไหมเมื่อกี้ผมลืมดูด้วยว่าห้องถัดไปเป็นห้องอะไร ทิ้งอะไรได้อะว่าทิ้งได้ทิ้งอันเนี้ยไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าผมไม่น่าจะแพ้ปะงั้นก็ลงอีเวนต์ต่อครับแต่จริงๆลงพื้นที่แบบธรรมดาก็ได้นะ คือ เราก็ไม่ได้ป้องกันพร3ดาวเพิ่มแล้วอะฮะโอเค ลูกหมู3ตัวนะครับ เปิดด้วย Path Resonance เพื่อไม่ให้ขยับเนี่ยแล้วด้วยความที่เราเก็บเร่ง speed 30%เมื่อยังไม่ถูกศัตรูโจมตีมาทำให้ตอนนี้ speed เราสูงมากนะครับ แต่ละคนนะลองเข้าไปดูกันตรงนี้ได้เห็นไหมฮะ140 กว่า 150 100 160ด้วยซ้ำคนนี้นะครับ130 คือปั๊บตรงนี้มันแบบมีประโยชน์มากๆเลยนะสำหรับสายแช่แข็งแบบนี้ซึ่งถ้างั้นเราก็เริ่มจากการโจมตีตัวซ้ายนะครับ
の時です。まだ立ち上がりますか？
แล้วก็ลด defense ทำ dissociation ไปก่อนครับมันเป็นแหล่ง
敵データを愉快な反撃。
damage หลักของเรานั่นแหละ ใครโดน dissociation ก็คือค่อนข้างการันตีแล้วว่าฝั่งเราเก่งแล้วก็ปั๊มพลังงานก็ได้ ปั๊มพลังงานขึ้นมา เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวตรงนี้ผมอยากจะใช้น้องมีนาในการทำ damage
感謝してね。
จัง
くるくる
คือแต่น้องรีพลังงานไม่ทันเนาะไม่เป็นไร Path Resonance เลยครับ แล้วก็ตีกระจายโป๊ะ dissociation 2คน
な、
เรียบร้อย ปึ้ง
まだ立ち上がりますか？
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเก็บ ultimate น้องมีนาไว้นะครับ ปึ๊บ
感謝してね。
แล้วก็กดช็อตนี้
うちのとっておきをくらえ。
ซึ่งถ้าแช่ติด แล้วก็กด Path Resonance ครับ damage hit แรกจะติด critical 70,000 กว่า เห็นไหมแรงมาก <laughs> แล้วก็ buff ความทรงจำแต่จริงๆ ความทรงจำเราพอแล้วนะ แต่เก็บมาก็ได้ฮะ เบิ้ล turn อันนี้ก็ดี เพราะการที่เบิ้ล turn ได้ก็คือนั่นนะฮะ มันเป็น advantage ของเราว่า เราสามารถมีโอกาสโจมตีเพิ่มอีกครั้งนึงทำ damage เพิ่ม ติดแช่แข็งเพิ่มอะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็สำหรับรอบนี้นะครับ เราจะหยิบเป็นตัวนี้เหมือนเดิมถ้าเคยดูคลิปผมแล้วก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะฮะว่าทำไมถึงต้องหยิบอันนี้ เราสามารถแปะ dissociation ซ้ำแล้วก็ทำ damage 20%เพิ่มเติมได้นะครับ 20%ของ dissociation dissociation ทำ damage 30%ของพลังชีวิตใช่ไหมฮะ ดังนั้นแค่ 1 ใน 5 ของตรงนี้ก็คือ 6%ของพลังชีวิตนะครับ คิดเป็นเลขง่ายๆมาก่อน แล้วก็อันนี้คือตัวเลขที่ยังไม่ได้หัก defense อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราแปะ dissociation ซ้ำโจมตีศัตรูที่ติด dissociation อยู่แล้วจะทำ damage อีกครั้งละ 6%ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย ดังนั้นมันคือแรงอะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมอัพต้านทานแช่แข็งมานะ เพราะว่าถึงจะบอกว่าโอกาสในการต้านทานแช่แข็งของศัตรูเหลือแค่ 4%นะครับ แต่มันก็ผมก็ไม่รู้จะไปอัพอะไรแล้วเหมือนกันอะเนี่ยแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ นี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วกด skill ด้วยแล้วกัน
パーツアップグレード。
<laughs> ไปฮะลุย ซึ่งด้วยความที่เราเก็บ speed สูงมากนะครับทำให้ศัตรูก็ยังเร็วกว่าอยู่ดีนะฮะแต่ว่าเราก็สามารถแช่แข็งได้เพื่อทำ dissociation ได้
敵データを愉快な反撃の時間です。
อยู่ดี เนี่ยครับดูวิธีการซ้ำนะครับ
ダイヤモンド
ซ้ำปุ๊บ
あげるね。
ไปจาก 84% เหลือ 80% นี่พอหลังหักลด defense อะไรแล้วนะครับ เหลือแค่ 4% ก็ดูทุบไปฮะ
敵ターゲットを確認。
5%แล้วก็เดี๋ยวตีปกติไปปุ๊บ
まだ立ち上がりますか？うちの出番。
เนี่ย damage ก็ลดลงนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ ยังแรงอยู่นั่นแหละฮะ ง่ายๆก็คือยังแรงอยู่ ตึมโอเค ค่อยๆตีไปฮะ ค่อยๆสะกิด
何見てるの？
<laughs> อันนี้เบรกฮะ
くるくる。
仕上がりますか？
ว้าว damage นี่มันอะไรกันโคตรขี้โกงเลย
私が
<laughs> โอ้ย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 
逃がさない。
ผมปล่อยให้เขาหลุดมาได้ยังไง โอเค เดี๋ยวผมปล่อยเขา summon ต้นไม้นะฮะ เพราะว่าผมจะได้ใช้ ultimate น้องมีนาในการแช่แข็งเสร็จปุ๊บกด
たまには真面目。うちのとっておきを。
ultimate ทุกคนครับ แช่แข็งเสร็จปุ๊บ 1 2 3 4 พลังงานดูเด้งขึ้นมาครับ
槍先に断ち切れ。
5 5 25 นะครับเท่ากับว่ากด ultimate ที่โจมตีเป็นหมู่ครั้งหนึ่งพลังงานเด้งขึ้นมาเต็มเลยนะ
どう、愉快な反撃の時間です。私が誰こんな大きな
เนี่ยฮะ
支援開始いたします。
สภาพอย่างที่เห็นเลยแล้วถ้าผมกด ultimate กด Path Resonance ซ้ำดีไหม ไม่กดดีกว่า หรือกดเลยดี ไม่กดละกัน รอนะครับ รอ นี่ได้เบิ้ล turn ด้วย ปึ๊บ
くるりん。
แล้ว Path Resonance มากดจังหวะนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเมื่อกี้ต้นไม้จะได้ turn แล้ว ผมเลยต้องชิงแทรก
チャンスだよ。
turn ขึ้นมาก่อน ผมว่าเบิ้ล turn มันก็เก่งกันนะ
立ち上がりますか？
<laughs> ตรงนี้เรารีบปั๊มพลังงานขึ้นมาก่อนครับ
ついてないね。
เฮ้ยเข้า turn น้องมีนาพอดีนะครับ แล้วน้องมีนาถ้าโจมตีตรงนี้เราได้พลังงานเพิ่มอีก8พร1ดาว ที่ถ้าโจมตีศัตรูแล้วศัตรูติดแช่แข็งปุ๊บได้8หน่วย ตรงนี้ก็เป็นการการันตีว่าได้ ultimate แน่ๆ แล้วเสร็จปุ๊บกวางก็ summon อีก summon เสร็จปุ๊บก็ ultimate น้องมีนาเสร็จปุ๊บตรงนี้ผมกด
たまには真面目うち。
Path Resonance ซ้ำเพื่อทำ damage แบบ critical แต่กวางไม่ติด ผมกำลังจะบอกว่าถ้าเมื่อกี้กวางติดแช่แข็งจาก ultimate น้องมีนานะครับ
槍先に火を炎の槍を断ち切れ。
damage มันจะแรงมาก แต่ไม่เป็นไรฮะ สบายสบายอยู่แล้ว ตีไปฮะ แล้วก็ลด defense ด้วย
敵データ
จุ้ม แล้วก็เคาะอีกหนึ่ง ทุบกระจาย ปึ๊บ
私が誰こんな大きなダイヤモンドあげるね。
ultimate ซ้ำ ด้วยน้ำแข็ง
くるくる。
เดี๋ยวนะทำไมเหมือนเวลาหลังกด ultimate ตอนศัตรูที่กำลังจะหลุดสถานะแช่แข็งมันเบิ้ลแช่แข็งเข้าไปเหรอ ใช่เหรอ อันนี้ผมคิดไปเองหรือเปล่า
まだ立ち上がりますか？
แต่เนี้ยครับคือชนะแล้ว เห็นไหมว่ามันเล่นง่ายอะเวลายิ่งได้พรอันนี้พร3ดาวนะครับของความทรงจำที่มันทำให้ศัตรูครับโดน
私の時間。
dissociation มาศัตรูที่ติดแช่แข็งโดน dissociation ไวเท่าไหร่มันยิ่งเล่นง่ายเท่านั้นอะคือสังเกตไหมฮะบอสตั้งแต่บอสพื้นที่ระดับสูง1ผมไม่เสียเลือดเลยเพราะว่าพื้นที่ระดับ2ผมถูกโจมตีไปแค่2ครั้ง พื้นที่ระดับสูง3ไม่ใช่สำหรับบอสตัวเมื่อกี้ผมโดนตีไปครั้งเดียวเองปะนะครับคือมันเป็นการแช่แข็งแล้วก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแช่แข็งแล้วก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอย่างเงี้ยครับวนไปเรื่อยๆและยิ่งถ้าตัวละครของเรา speed สูงกว่านี้นะครับสมมุติผมทำ Herta เป็นสาย speed มานะครับรองเท้าความเร็วเปล่าผม speed เยอะกว่านี้ผมเปลี่ยน MC เป็น Silver Wolf ที่ speed 138เนี่ยครับก็จะเร็วกว่านี้นะครับแล้วมันส่งผลให้ทีมนี้มัน strong ยิ่งขึ้นด้วยนะมันจะเล่นง่ายขึ้นไปอีกแล้วก็ถ้าสมมุติว่าดวงดีพอแล้วก็ทำตัวละครมาแข็งแกร่งพอครับคืออาจจะแบบ auto สบายๆเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเล่นช่วงนี้มันยังขาดแคลนทรัพยากรนะก็ต้องเล่นอย่างนี้ไปก่อนนะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Honkai Star Rail ในวันนี้ใช่ไหมเพราะว่าวันนี้ผมว่าจบไวมากเลยนะ มันเก่งอะครับไอความทรงจำอะมันเล่นเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอะแล้วแบบโจมตีครั้งละ 6%ของเลือดแต่หลังไม่หัก defense เมื่อกี้ก็อย่างที่เห็นนะประมาณ 4-5%จริงแล้วอาจจะ 3-4%ด้วยซ้ำแต่ก็มันแกว่งอยู่ราวๆนี่แหละโจมตีปกติ1ครั้งหรือว่าใช้ skill อะไรก็ตามทำ damage เท่ากันหมดอันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของตัวละครที่เป็นในเชิงของทรงพลังโจมตีอะไรพวกนี้นะครับขอแค่ตัวละครนั้นนะครับยืนไหวอ่ะอย่างจริงๆแล้วเมื่อกี้เราใส่หมอแนทใส่ MC ใส่น้องมีนาไปแล้วคนหนึ่งใส่ใครก็ได้แบบอย่างแอสตาหรือว่าเซอร์วอลหรือ support ใครก็ได้อะครับอีกสักคนหนึ่งแล้วเสร็จปุ๊บได้โจมตี6ครั้งแช่แข็งมาได้โจมตีศัตรูที่ติดแช่แข็งติด dissociation มา มันก็เล่นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จบภาพนี้ด้วย เพราะว่ามันเป็นพรที่ถูกออกแบบมาอย่างนี้ครับ <laughs> ดังนั้นเลยแบบว่าไม่แน่ใจเมื่อกี้มีซีนที่ Herta ได้ออกไปปั่นหรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละครับ จริงๆแล้วมันถูกนับเป็นการโจมตีหนึ่งครั้งเราสามารถใช้พรตรงนั้นได้ด้วยเมื่อกี้ถ้าจะเห็นเท่าที่เห็นนะ ผมได้ใช้แช่แข็ง2หลักเองแค่ Path Resonance กับ ulti น้องมีนาที่แบบไว้ใจได้สุดๆนะครับ คือบอสกวางครับเขา summon ลูกน้องใช่ไหมแล้วเขา summon ต้นไม้ออกมาทีละ4ต้นนะครับบวกกับตัวเองด้วยเป็น 5 ตัวเท่ากับว่ามันคือ 5 เป้าหมายครับแล้ว 5 เป้าหมายคือ 25%ในการรีพลังงานทุกครั้งที่เราโจมตีศัตรูและติดแช่แข็งหรือว่าติด dissociation ดังนั้นพลังงาน Path Resonance มันรีแบบไวไวนะครับไวโคตรๆเนี่ยแล้วระหว่างทางก็ทรงเป็นปัญหาก็ด้วยซ้ำนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมุติผมเจอเอฟหรือว่าเจอ Blaze Out of Space เจอผู้หมวดเนี่ยครับ แล้วก็จริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมนี่ Shapeshifter นี่ก็อันตรายอยู่ แต่ว่าถามว่าเป็นปัญหาไหมนะครับ เราหยิบตัวละครมาเคาน์เตอร์อยู่แล้ว ผมหยิบเปล่ามาเพื่อสู้กับไอตัวนี้โดยเฉพาะเนี่ยครับ ตัวนี้มันจะมีวงแหวนดูดเลือดนะครับ ก็ อ่ะเอาเปล่าปลด buff ทิ้งไปเลย ไม่ต้องดูดเลือดอะไรทั้งนั้นแหละ ก็จบไม่มีปัญหาเลย แล้วสุดท้ายก็คือเราทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดครับ ดังนั้นตัวละครเหล่านี้ยังไงก็ตายทันเวลาอยู่ดีอะฮะ <laughs> ตราบใดที่เรียง rotation ของทีมถูก หลักๆก็มีแค่แช่แข็ง แล้วก็ดูจังหวะเบรกด้วยน้ำแข็ง ดูจังหวะการรีพลังงานของ Path Resonance Dissociation อัตรารีพลังงานของน้องมีนาอะไรพวกเนี้ยครับ ลองไปฝึกเล่นดูได้ครับ มันสนุกดีนะ <laughs> ส่วนตัวผมก็เล่นจนค่อนข้างชำนาญแล้วในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังมีเล่นพลาดบ้าง ซึ่งสำหรับไอ้ dissociation เนี่ยครับ มันไม่ใช่แค่ว่าโลก 7 อย่างเดียวนะ โลก 5 โลก 4 โลก 3 เล่น combo นี้ได้หมดนะครับ แค่ว่าถ้าสมมุติศัตรูระหว่างทางวกโลก 4 ใช่ไหมโลก 4 นะครับ มันจะมีตัว Frigid Prowler ซึ่ง Frigid Prowler มันเป็นบอสน้ำแข็งนะครับแล้วมันติดแช่แข็งไม่ได้ ดังนั้น อาจจะเป็นปัญหาเวลาเจอ ก็เลยหยิบมาเป็นตัวเลือกที่ 2 แล้วกัน ตัวเลือก tier 2นะครับ แต่สำหรับโลก 1 โลก 7 เนี่ย ความทรงจำเป็น tier 1นะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ HonkaiStarRail แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีสวัสดีไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายฮะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out My nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?